สวัสดีครับ Natแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับวันนี้ครับก็เป็นคลิปของวันที่แปดนะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับวันนี้นัดก็ได้รถเข้าใหม่มาสามตัวนะครับเมื่อวานรีวิวไปให้แล้วนะครับช่วงเย็นๆนะครับวันนี้มารีวิวการทำงานนะครับให้ลูกค้าดูแบบรอบคันกันแล้วก็ดูสภาพนะครับ ว่าระบบใช้งานได้ปกติทุกระบบไหมนะครับวันนี้ก็จะเป็นสามหกศูนย์แปดนะครับ สองตัวนะครับแล้วก็จะเป็นสามหกศูนย์แปด เอส พี อีกหนึ่งตัวนะครับก็คนละโฉมนะครับมีคันบนกับคันล่างนะครับ มาเริ่มต้นจากตัวแรกครับนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมีภารกิจไปต่อนะครับคันแรกก็จะเป็นรถไล่นะครับตัวนี้เป็นคันโค้งรถไล่รถสวยเดิมนะครับตัวนี้นะครับดูสีต่างๆนะครับสีสันนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับคันนี้รถแห้งดีมากนะครับ ท่อนคลัตช์ต่างๆเดิมนะครับ เดิมนะครับตัวนี้นะครับสีสันห้องโดยสารครับสีเดิมคันนี้ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้า ชั่วโมงครับดูชั่วโมงการทำงานครับ ยางหลังอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนยางหน้าอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังได้อยู่นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นรถไล่ครับลูกค้านะครับก็จะได้อุปกรณ์ใบดันดินนะครับแบบคันโค้งนะครับแล้วก็จะเป็นผานสามนะครับด้านท้ายนะครับเป็นผานบุกเบิกนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นผานบุกเบิกให้นะครับดูชุดท้ายนะครับ รถจดทะเบียนนะครับปีห้าห้านะครับ ท้ายสวยนะครับท้ายสวยเดิมนะครับ อ่ะ เดี๋ยว การทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบแปดเกียร์เดินหน้านะครับแปดเกียร์ถอยหลังนะครับเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ โฟร์ วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่าเป็นแบบคันโค้งนะครับตัวนี้ เครื่องติดง่ายครับ ราคาของตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับรถจดทะเบียนปีห้าห้านะครับมีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับ สองหมื่น บาท การทำงานนะครับ นะครับทำงานปกตินะครับ เกียร์แน่นๆครับ ดูงานดันของเขาครับทีนี้มาดูงานดัน ผมเลี้ยงเบาๆนะครับอันนี้ไม่ได้เร่งเครื่องแรงนะครับ อ่าดูระบบโฟวินครับ โฟวินนะครับ นะครับใช้งานได้ปกตินะครับโฟวิน สองแสนเจ็ดหมื่นบาทครับตัวนี้นะครับรถไล่นะครับรถจดทะเบียนปีห้าห้านะครับราคานี้นะครับรวมจัดส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ แล้วเปลี่ยนยางหน้าใหม่ให้หนึ่งคู่นะครับตัวนี้ สีเดิมๆนะครับรถใช้งาน หนึ่งพันสองร้อยเก้า ชั่วโมงนะครับ มาดูเพลาท้าย พี ที โอ ครับ ครับโอเค ลูกหมากแน่นนะครับลูกปืนล้อแน่นนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นบาทครับราคานี้คุ้มๆครับรถปีใหม่ด้วยนะครับ เครื่องเดิมนะครับมาร์กเดิม มาร์กเดิมนะครับตัวนี้เครื่องยังไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับเครื่องดีมากนะครับตัวนี้ ดูน้ำครับ นะครับล้อแน่นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด แบบคานโค้งนะครับตัวแรกเป็นรถจดทะเบียนปีห้าห้านะครับราคาก็อยู่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับเราจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับราคานี้นะครับนัดเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับลูกค้านะครับสนใจยังไงก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งหรืออีกหนึ่งเบอร์โทรครับที่ศูนย์ หก สามครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวคันล่างคันที่สองกันครับ มาเริ่มกันตัวที่สองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับเป็นแบบคันล่างนะครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนนะครับปีห้าสี่นะครับมีเล่มมีเอกสารพร้อมชุดโอนเหมือนกันนะครับตัวนี้รถไล่ครับรถสวยนะครับรถสดๆเลยนะครับยางหน้าก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับส่วนยางหลังก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวนี้นะครับ ตามสภาพนะครับสภาพนี้ก็อยู่ที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับตัวนี้แผ่นหลังคาก็ยังสวยอยู่นะโอเคนะครับ ตัวนี้นัดแถมท่อซิ่งให้เรียบร้อยนะครับก็มีการเก็บจุดรั่วซึมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวให้นะครับตัวนี้นะครับแต่ไม่มีการทำสีนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทตัวนี้พอรถสีสวยนะครับสดอยู่แล้วนะครับดูสีสันได้นะครับชั่วโมงการทำงานของคันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงครับ ตัวนี้นะครับ ออปชันนะครับออปชันพิเศษนะครับสำหรับชาวเกษตรกรโดยตรงนะครับก็จะแถมนะครับที่วางกระติกน้ำเย็นให้นะครับข้างขวามือนะครับตัวนี้นะครับสีสันห้องโดยสารนะครับก็ยังสวยนะครับสภาพนะครับ ดูหางครับตัวนี้นะก็จะเกาะเป็นหางห้านะครับ ใบเต็มๆนะครับ ใบผานเต็มๆนะครับตัวนี้ยังเต็มๆอยู่นะครับก็จะเป็นผาน สองสองห้า อี นะครับตัวนี้เป็นผานตาช้างนะครับ อ่านะครับมีแผ่นเพจอยู่นะครับอ้อมมาทางด้านนี้ก็ได้น้องหมอ นะครับ ตัวนี้เป็นผานห้านะครับตาช้างนะครับแผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านท้ายก็จะมีตัวต่อลากพ่วงให้นะครับแล้วก็จะเพลาท้าย พี โอ ก็เต็มครับ นะครับรถนะครับดูหูช้างนะครับ หูช้างสวย นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูระบบการทำงานของ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรถแปดเกียร์หน้าแปดเกียร์ถอยหลังเหมือนกันนะครับเครื่องยนต์จะเป็นสามสูบ Direct Injection นะครับสามสิบหกแรงม้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับ โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอ่าดูรีวิวการทำงานครับ ดูหางครับ หางขึ้นลงปกตินะครับ ต่อไปที่สองไฮนะครับเหมือนเดิม ตัวนี้ผมไม่ได้เหยียบแรงนะครับไปเบาๆนะครับเรื่อยๆซอฟๆครับ หางไม่ได้ตั้งไว้นะ นี่ก็จะรีวิวนะครับการดันดินให้ดูนะครับ ดูระบบโฟวินนะครับ กดดูข้างล่างครับ นะครับโฟวินทำงานปกตินะครับ พวงมาลัยนะครับเบานะครับขับง่ายนะครับการขับก็โอเคนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถพิมพ์นิยมนะครับสามสิบหกคันล่างนะครับตัวนี้ก็ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นรถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับ ล้อแน่นครับ ล้อแน่นนะครับลูกหมากมีหลวมบ้างนะครับลูกหมากมีหลวมบ้างนะครับ น้ำปกตินะครับ มาดูเครื่องยนต์นะครับ นะครับเครื่องยนต์นะครับก็ปกตินะครับตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับตัวนี้นะครับเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็น Direct Injection ครับตัวนี้ราคาที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับสภาพสวยๆนะครับพร้อมจัดส่งให้ฟรีนะครับสามร้อยกิโลเมตรแรกตัวนี้พิมพ์นิยมนะครับลูกค้านะครับเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวท็อปของคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ครับ อ่ะมาดูตัวสุดท้ายที่จะรีวิวกันในวันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นรถคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับตัวนี้ก็จะต่างแตกต่างกับสองตัวที่แล้วมาก็จะแตกต่างในเรื่องของโครงหลังคาแล้วก็จะเป็นเกียร์นะครับที่เข้าข้างพวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์แบบ synchro shuttle นะครับเดินหน้าก็จะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับเครื่องยนต์จะเป็นสามสิบหกแรงม้า Direct Injection เช่นเดียวกันครับก็คือตัวนี้ก็จะมีข้อพิเศษก็คือจะเป็นโครงหลังคาเหลี่ยมนะครับโครงหลังคาสามารถนะครับถอดได้นะครับเงยแหงนได้นะครับตัวนี้นะครับส่วนแผ่นหลังคานะครับตัวนี้จะเป็นแบบ outdoor นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นแบบหลังคาธรรมดาให้นะครับชั่วโมงการทำงานของคันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงครับรถสวยนะครับแต่ก่อนเป็นรถติดตักมาครับตัวนี้ถ้าราคาไม่เอาอุปกรณ์นะครับก็จะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ สองแสนหกหมื่น บาทเป็น สามสิบหก เอส พี นะครับไม่มีอุปกรณ์นะครับส่วนอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับก็คือเก็บงานทั้งหมดนะครับได้อุปกรณ์นะครับใบดันดินหน้านาซานะครับผานพวนหกผานหกใบยี่สิบสองนาซาพร้อมนะครับตัวนั้นก็จะจบอยู่ในราคางบบิ้วพร้อมเรียบร้อยก็คืออ่า สามแสนสี่หมื่น บาทครับ สามแสนสี่หมื่น บาทก็คือได้หางพวนได้ด้านหน้าใหม่นะครับรถเช็คพร้อมใช้นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่พร้อมอีกหนึ่งคู่ส่วนราคาตามสภาพเขาก็อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น ก็คือไปสภาพนี้เลยสำหรับลูกค้าหารถตัวเปล่าครับตัวนี้มาดูสภาพรอบคันครับตัวนี้ยางหลังนะครับยังได้นะครับดอกยางเต็มนะครับยางหลังอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชุดท้ายนะครับอย่างว่าคันนี้เป็นรถตักครับท้ายสวยนะครับหูแทบไม่ได้ใช้นะครับหูหลังแทบไม่ได้ใช้นะครับท้ายสวยนะครับนี่เพิ่งมานะครับยังไม่ได้ล้างนะครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปีห้าเจ็ดครับลูกค้านะครับปีห้าเจ็ดนะครับ คันเร่งนะครับจะเป็นแป้นแบบคันเร่งไฟฟ้านะครับแต่ไม่สามารถใส่กล่องด้านหลังได้ <laughs> พูดเล่นนะครับก็จะเป็นคันเร่งแบบธรรมดานี่แหละครับแต่ว่าลูกค้าเดิมเขาไปแต่ง ใส่ตัวคันเหยียบแค่นั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวดูรีวิวการทำงานนะครับคันนี้ก็จะ โชว์ในระบบของโฟวินให้ดูนะครับว่าโฟวินใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ไดเรกครับ เครื่องนิ่มๆครับ สามแสนสี่หมื่นบาทตัวนี้ได้อุปกรณ์ใหม่นะครับมาดู แขนยกด้านท้ายครับ อ่าเพลาปั่นท้ายนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้คือโฟวินหน้าทำงานนะครับ แรงมากครับตัวนี้ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับตัวสามหกศูนย์แปดตัวนี้นะครับเป็นตัว เอส พี ก็สามารถนะครับโทรติดต่อสอบถามได้ครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับตัวนี้การันตีนะครับเครื่องดีอ่ะดูดูเครื่องหน่อยก็ได้ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนชุดหน้ากากเปลี่ยนหน้ากากกระจังหน้าใหม่นะครับสภาพรอบคันก็โอเคนะครับสวยรถแห้งดีนะครับตัวนี้เป็นรถไล่ ครับน้ำ บอกไปเปิดเบิ้งเครื่องยนต์นะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ เครื่องดีนะครับ อ่ะโอเคปิดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับถ้าบิวทั้งระบบนะครับ สามแสนสี่หมื่น นะครับได้อุปกรณ์ใหม่นะครับตัวนี้เป็น สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับก็จบไปนะครับสำหรับ รถของคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ในวันนี้ก็จะมีทั้งตัวท็อปตัวคันโค้งคันล่างนะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจตัวไหนนะครับสามารถโทรจับจองเป็นเจ้าของหรือว่าโทรนัดเข้ามาทดลองขับได้ที่ร้านนัทแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อมีสองเบอร์ครับเบอร์แรกนะครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งอีกหนึ่งเบอร์โทรครับที่ศูนย์ หก สามครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดครับศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดที่ตั้งของร้านนะครับอยู่เส้นถนนวาริชภูมินะครับอำเภอวังสามหมอนะครับอยู่ใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้าอำเภอวังสามหมอใกล้ๆนะครับไม่ใช่อยู่ในศูนย์คูโบต้านะครับใกล้ๆกันนะครับหน้าร้านเราจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ฝั่งนะครับฝั่งนู้นก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะมองเห็นร้านเราทั้งหมดเลยครับทั้งสองฝั่งนะครับยังไงก็ลองแวะเวียนนะครับรถเข้ามาวันนี้จะมีเข้ามาเพิ่มนะครับเป็น สี่ห้าศูนย์แปด กับ สี่ห้า ดี ไอ เข้ามาอย่างละตัวนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับขอบคุณครับ